เวลา8 นาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ อะไรของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ ด้วยลวดหมาย รักสามัคคี ไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใคร ส
ละเรือทุกยามพิชาตินี้ ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
จิตใจตรงกัน ผูกพันรัก สุขใจเหลือเกิน
Stand up.
รัก
Good morning, student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Sit down.
Thank you, teacher.
Today คุณครูจะมา teach การท่องคำศัพท์ vocabulary ขอให้นักเรียนทุกคนท่องตามคุณครู
ใช่มันเกี่ยวไม่รู้
เมื่อกี้ตกลงเมื่อกี้เอาเหรอบี บีเมื่อกี้ได้แล้วเหรอ
พร้อม
Ready.
A and bird B bird no C cat man D dog สุนัขเชิญค่ะ
A and O B bird no C cat แมว D dog สุนัข
Y X ray
Y yellow C สีม้าขาวดำ
Today เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะนักเรียน See you next week.
Stand up.
Thank you, teacher.
เดี๋ยวมึงเจอกูหน้าเฟซมึง
ทีมขับตามมาดิ
เพื่อนก็กวนตีนชอบแกล้ง
มึงก็กวนตีน
มึงอ่ะ
โอ้ยใครแกล้งมึง
ใหญ่
อีเตี้ย
อีตูดแหงนมึงกำด่า
อีกอลัม
กอลัม
อีกอลัมอีฟันบิน
อีฟัน
น่ารักกุล่า
ว่าอารมณ์แล้ว
เตี้ย
อารมณ์ล้วนๆแล้ว
อุ้ยขอโทษ
ขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหม
ไปเถอะน้อยหน่า
เฮ้ยชนแล้วหนีเหรอวะ
เอาก็ขอโทษไปแล้วไงอ้วน
อย่างกูเขาไม่เรียกอ้วนเว้ยเขาเรียกจำมั่ม อีนมใหญ่
แม่มึงสินมใหญ่
อะไร
獨自在山坡，高處未算高。命運在冷笑，暗示前無路。浮雲由身邊發出警告，我高視闊步。須知此山頭猛虎滿布，膽小英雄決不願停步。冷眼對血路，寂寞是命途。明月映山坡，會覺孤高。拋開愛慕，飽遭煎熬，早知代價高。
พ่อพ่ออย่าลืมเอาข้าวกลางวันไปกินที่ทำงานนะจ๊ะ อ่ะพ่อ
อย่าลืมข้าวกลางวันสิคะ พ่อเร็วๆเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนไม่ทัน พ่อรีบไปรีบกลับนะคะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพ่อจะรีบๆกลับไปอยู่ใกล้ๆเธอ
แหม อายเขานะ คนมองอยู่เต็มเลย
อีบ้า อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำยังจะปากหมาอีก
ถึงเมียพี่จะอ้วนดำ แต่พี่ก็รักของพี่นะ
ถึงแม้หนูจะอ้วนดำแต่หนูก็รักของหนูนะ อ้วนดำ อ้วนดำ
อ้วนดำ อ้วนดำ อ้วนดำ
เดี๋ยว
ไอ้จ้า ลุมเลย ยศ โดนมากเถอะไอสัตว์ หลบ เล่นอะไรเนี่ย
ไปเลย
ไปเลย ไอ้หมอบอกก่อนดิไอ้ โดนดิ ไอ้ตุ๊ดมึงมาไหมวะ
เราขอเล่นด้วยดิ
ถ้าจะเล่นกับพวกกูอ่ะแสดงความเป็นลูกผู้ชายให้กูดูก่อน
แค่นี้พอยัง
เจี๊ยบมาเล่นด้วยกันดิ
เย้ เย้ เย้
เจี๊ยบตัดยางเราทำไมเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบตัดยางเราทำไม โอ้ย นุ้ยนะ
อย่าร้องนะ
นายน่าอย่าร้อง
แค่ผู้ชายคนเดียวเอง
เดี๋ยวเราไปกระทืบมันให้เลย
เอาปะล่ะเลยล่ะจับแม่งเลย
ยังไม่ไปไกลหรอก
พ่อเราต้องไปจริงๆหรอ
เจี๊ยบเจี๊ยบอย่าอย่า อย่าระวังโดนสิงอย่าไป เฮ้ยอย่า เจี๊ยบอย่าไป เฮ้ยเอามาคืน
ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองฉันซึ้งเลิศเลอ ยามเธอลอยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงหนักหนา 7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียน ถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน